เจ้าชู้
ค่ะ
เออคุมได้
เหรอ เหรอก็ดีเนาะ
อืมอือหือ
ก็ดีนะคะ
จริงไหมคะ
ไม่จริงๆมันคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกหนิงว่ามันก็เป็นเป็น เป็นเรื่องที่ คนในครอบครัวพอผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะชอบเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วจินเองจริงๆเขาก็อยากมีลูกผู้หญิงอยู่แล้วแล้วเขาก็ติดลูกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะแล้วจริงไหมคะที่แบบว่าน้องเขาสามารถบังคับพ่อได้อย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ประมาณนึงค่ะเพราะตอนนี้คือเวลาเขาเขาก็จะเรียกเรียกจินอะพ่อพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ถ้าเขาไม่ได้อะไรอย่างเช่นตอนเช้าเขาเขาแบบพ่อยังหลับอยู่แล้วไม่ตื่นอะไรเงี้ยเขาก็จะตะโกนจิน
โอ
จินอะไรอย่างเงี้ย
้
อย่างคุณพ่อไปไหนมีงอแงไหมคะแบบหาอะไรเงี้ย
เออ เออก็ต้อง FaceTime ให้ให้ให้ตลอดเหมือนกันค่ะอะไรเงี้ยแต่คืออย่างที่บอกแหละเรียกพ่อพ่อดีๆก่อนนะเขาคงจำจากแม่มั้งถ้าพ่อบอกว่าไม่ได้อะไรจากแม่เรียกตอนแรกก็จะที่รักที่รักดีพอไม่ได้อะไรก็จินจินอะไรเงี้ยแล้วน้ำเสียงเหมือนกันเดียเลยอะค่ะ
อืมแสดงว่าพี่จินเขาก็ค่อนข้างกลัวลูกเออกลัวลูกเนาะ
ค่ะ เขาคงไม่ได้กลัวลูกหรอกแต่เขาก็คงรู้ว่าพอมันถึงในสถานการณ์นี้เองเขาเองเขาก็คงไม่อยากทำให้ให้ครอบครัวต้องมีปัญหา
อยู่ในโอวาทว่างี้ได้ไหมคะ
เขาก็เขาก็พยายามทำให้มันดีขึ้นนะแต่ถ้าใช้คำว่าอยู่ในโอวาทนี่ว่ามันดูไม่ค่อยให้เกียรติเขาเท่าไหร่อ่ะคือเขาก็ทำอะไรเขาก็ให้เกียรติเรามากขึ้นณปัจจุบันโอเคค่ะ
อืมอืม อืม
ค่ะ
มีแผนคนที่สองเลยไหมคะพี่หนิงอย่าง
โอ้หลายเดือนแล้วนะก็ไม่ได้นะ
ในเมื่อ happy แล้ว
<laughs> หลายเดือนแล้วไม่ได้ก็เดี๋ยวขอเบรกไว้ก่อนเพราะหนิงไปกลับไปรับละครเรื่องนึงแล้วก็ก็คงจะเป็นแบบต้นปีหน้าเลยอะค่ะ
เป็นละครยังไงอะไรยังไง
ของ Exact ค่ะจำชื่อเรื่องไม่ได้
เออเออห่างหายจากละครไปนานทำไมถึงกลับมารับ
อ่าฮะค่ะ ค่ะ เอ่อก็มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่นั่นแหละแล้วเขาก็ขอให้เล่นแล้วจริงๆบทตัวที่หนิงเล่นเนี่ยในสมัยก่อนคือแม่บุ๋มรัญญาคุณแม่ที่รักของหนิงเคยเล่นเอาไว้อะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกเออท้าทายดีอะไรเงี้ยก็ก็เลย
แบ่งคิวกับการเป็นผู้จัดยังไงคะพี่หนิง
ตอนนี้เหรอคะก็ค่อนข้างหนักพอสมควรเหมือนกันคือคิวถ่ายของละครตัวเองก็จันทร์อังคารพุธคิวถ่ายละครคนอื่นก็จันทร์อังคารพุธก็แบ่งกันคนละครึ่งครึ่งอะค่ะ
อ่ามีออนช่องเจ็ดแล้วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะอือฮะ